โอ้ บักสิงมันใส่ปุ๋ยกินแม่นนี่หว่า สมพอเขามันแข็งแรงแล้วก็ใหญ่แล้วขนาดนี้เนี่ย
มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะเว้ย มึงดันหัดใส่ในเด้อ อย่าใส่แต่ปุ๋ยเคมีหลาย มันอันตรายต่อสุขภาพ
มึงบ่ต้องมาบอกกูดอกบักสิง กูนี่ใส่ก้อนมึงอีกนี่มึงเห็นบ่นี่ มึงอะใส่น้ำกลนกู ไปพ่อย
เฮ้ย เดี๋ยว บักไพ กูมีเรื่องสิบอกมึง แต่ว่า น้องพลอยกลับไปก่อนได้บ่ ไอ้มีเรื่องสิบอกบักไพ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายน่ะนะ
ได้จ้ะ
เอียง มึงมีเรื่องสิบอกกู
คือว่าอีออมเมียกูเนี่ย มันท้องแล้วเว้ย
ว้าวปาดมึงคือสุดยอดเห็นว่าบักสิง กูนึกว่าคนจากมึงนี่บ่มีน้ำยาอีกดิ
โอ้ย เรื่องมีน้ำยานี่ กูมีอยู่แล้วเว้ย มีดีกูมึงอีก ถามมึงบ่เชื่อนะ มึงถามเมียมึงเบิ่งก็ได้ อีพ่อยนะ
เมียกู
เออ
มันเกี่ยวยังกับเมียกู
อีพ่อยเมียมึงเนี่ย กูฟันแล้วเว้ย
อีหยังก็บักสิง มึงอย่าบอกเลยว่ามึงแอบเล่นสู้กับอีพ่อยเมียกูอะ
โอ้ย มึงใจเย็นๆเพียน กูกับอีพ่อยเนี่ย ได้กันก่อน พวกมึงสิแต่งงานกันอีกได้ มึงนี่กินน้ำใต้ศอกกู <laughs> อึ้ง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 
บัก
ใจเย็นๆเพี้ยน แต่เรื่องเนี่ย มึงห้ามไปบอกให้อีพ่อยฟังเด็ดขาด ว่าสันเดี๋ยวมึงก็เถียงกันแล้วก็เลิกกันอีก มึงสิบ่เหลือหยังได้ บ้านก็เป็นบ้านอีพ่อย หน้าก็เป็นหน้าของมัน มึงนี่ใจเย็นๆไว้เงียบๆไปเด้อ
สิง พลอย พลอย
พลอย
เอ้าไอ้สิงหอบกระเป๋าสิไปใส่นี่
ไอ้ว่าสิไปต่างจังหวัดบ้านญาติจัก2-3 มื้อฝากพลอยเนี่ยไปเยี่ยมออมในเด้อ ตอนนี้ออมมันกำลังท้องอยู่
ฮะ อีอ้อมกำลังท้อง
แม่น
<gasps> ดีใจน้ำเด้อโอ้ ได้จ้าบ่ต้องเป็นห่วงเด้อทางนี้เดี๋ยวพลอยดูแลอ้อมเอง
เออจังไดไอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า
ไอ้ไปแล้ว
จ้าเดินทางปลอดภัย
หอดที่กูละบัดเนี่ย
อ้าว นึกว่าไผ ไอ้ไผ่นี่เอง มาอิหยังดึกดื่นปานนี้
ได้ยินข่าวว่าอ้อมกำลังท้องบ่
แม่นจ้า
บักสิงเอ้ยบักสิง เมียกำลังท้องกำลังใส่มันยังไปค้างของอื่นอยู่เนาะ
เอาคือว่าจังสั่น
เอาโบราณเพิ่นว่า เวลาที่กำลังท้องกำลังใส่เนี่ย เรื่องยังว่าน่ะห้ามขาดเด็ดขาด พอมันกำลังเป็นช่วงเด็กหน่อยกำลังต่อแขนต่อขาบ่สั่นลูกออกมาอาจสิพิการได้เด้อ้อม
อีหลีบ่ ไอ้สิงนะไอ้สิง แบบนี้ ลูกอ้อมต้องพิการแน่เลยเฮ็ดจังใดดีนี่
บ่ต้องห่วงเด้อออม อ้ายสิซอยต่อแขนต่อขาให้
สั่นไอ้ไผ่กับเขามาเลยจ้ะ
จ้า
อ้อมย่านลูกอ้อมพิการ
บ่ต้องย่านเด้ออ้ายสิซอย
ไอ้ไผ่ มื้ออื่นมาต่อแขนต่อขาให้ออมอีกเด้อ ออมสิท่า
จ้า
อุ๊ย เด็ดอีหลี เอ้ามาและบ่ไอ้สิง
มาแล้วจ้าเมียจ๋า ว่าแต่ตอนอ้ายบ่อยู่เนี่ย มีผู้ใดมาขอแกในบ่ล่ะ
บ่มีหรอกจ้ามีแต่ไอ้ไผ่เพิ่นมาซอยต่อแขนต่อขาให้ลูกเฮาทุกมื้อเลย
ฮะ มันหมายความว่าจังใด ต่อแขนต่อขา
กะไอ้ไผ่เพิ่นบอกว่าผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องนี่จะต้องเฮ็ดเรื่องแบบว่าทุกมื้อเลยเพราะเป็นการต่อแขนต่อขาให้เด็กในท้องอ้ายบ่อยู่ ไอ้ไผ่เพิ่นก็เลยมาซอยเฮ็ดให้ทุกมื้อเลยจ้าเป็นคนท้องมันก็ดีแบบนี้เนาะ
โอ้ย บักฮาไพเอาอีกแล้วบักนี่ อีนี่กระปึก โอ้ยบ่แม่นบานเหมือนแล้วบ่
ก็มันไม่แน่เนาะ
นี่บักไผ่มึงเหยียบกูคักเนาะ ตามหมาเอ้ย บักไผ่ มึงมาหลอกฟันเมียกูให้หยังบักซาละเร็ว
<laughs> บ่ต้องเครียดบ่ต้องคิดบ้างเพื่อน เมียกูมึงกับฟันมาแล้วกูสิฟันเมียมึงขึ้นบ้างมันสิเป็นหยังวะถือว่าหายกันเพื่อน
โอ้ยบักชิบหายที่กูบอกว่ากูฟันเมียมึงนะมึงเบิ่งปากกูนะ กูเว้าเล่นซื่อๆ
เอียงก่อนมึงเมาเล่นมาตี <laughs> จมน้ำหนามึงมาบักซาดหมานี่แหละคือผลของการที่มึงเมาเล่นมึงจำไว้เด้อว่าคนจังกูนี่คนจริงบักซาดซัวบักน้ำหมามึงหนีไกลเลย
เอาโอ้ย
หนีไกลเลย
มาดิเอาเมียกูยังมาอะไรกูอีกโอ้ย
<laughs> โอ้ยสมน้ำหนาบักทุ่มขี้โม่มึงเป็นยังไงมึงเจอคนจริงยังกูบอกแล้วคนยังกูนี่สุดยอดอยู่แล้ว